คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนแจ้งเข้ามาจากกองทัพภาคที่2นะครับว่าให้ระวังอันตรายจากขีปนาวุธชุดใหม่ของเขมรนะครับเพราะตอนนี้มันสกปรกมันสามารถทำได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นหมารอบกัดอยู่ที่จังหวัดตราดด้วยนะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อออกไปถ้าทันทีที่มันใช้อาวุธนี้นะครับเราก็จะต้องถล่มบ้านของฮุนเซนแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับเพราะไม่มีอะไรที่ต้องพูดคุยกันอีกต่อไปนะครับตามรายงานของกองทัพภาคที่2บอกว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือขีปนาวุธแบบ PHL-03 เป็นระบบขีปนาวุธที่สามารถยิงไกลถึง130 กิโลเมตรนะครับอาวุธชนิดนี้สามารถทำลายที่หมายทางยุทธศาสตร์และที่ตั้งกำลังทางการทหารแต่กองทัพได้เตรียมการรองรับสถานการณ์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีเครื่องมือในการทำลายขีปนาวุธชนิดนี้ด้วยนะครับแต่เพื่อไม่ประมาทในการป้องกันชีวิตและก็ทรัพย์สินของพลเรือนขอให้ระวังการถูกโจมตีที่ไม่พึงประสงค์นี้ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะครับแล้วก็ติดตามการแจ้งเตือนทางการโดยข้อควรระวังก็คือ 1 ตรวจสอบข่าวสารอย่างใกล้ชิด 2 หากท่านอาศัยอยู่พื้นที่ใกล้ที่มีความเสี่ยงสูงควรเตรียมป้องกันโดยการหาพื้นที่หลบภัยนะครับ 3 การรักษาระยะห่างจากจุดเป้าหมายหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่และ 4 ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลและก็คำแนะนำจากกองทัพภาคที่ 2 อย่างใกล้ชิดนะครับเป็นการเปิดเผยข้อมูลออกมาจากกองทัพภาคที่2นะครับเพื่อเป็นการเตือนปรามเขมรนะครับว่าอย่าได้คิดเล่นสกปรกนะไปมากกว่านี้เพราะคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมช่วยกดไลค์กดแชร์แจ้งเตือนออกไปให้ชาวโลกได้รับทราบว่ามันทุเรศขนาดไหนนะครับถ้ามันใช้อาวุธวิถีไกลถึง130กิโลเมตรผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็อยากให้มีการถล่มบ้านของฮุนเซนเนี่ยนะครับอย่างเป็นจริงเป็นจังเสียทีจริงหรือไม่จริงครับคุณผู้ชมครับ สนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้าขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะหรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับ1ชุดจะมี10 ชิ้นนะ10 ชิ้น150 บาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ150นะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา อร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละ150อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพี่เขาว่าสนใจเข้ามาเนี่ยกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนู2 เม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง10 ชิ้นอ่ะ นะเนื้อเน้น150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมาก แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดู ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ เห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเลยเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้2-3 ปีแล้วครับ3 ปีละคนเนี่ยติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละ139จากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละ139น้ำหนัก130กรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ139อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ139นะ139น้ำหนัก130กรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรีอันนี้หมูแผ่น